สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองอีกช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน แล้วก็เชียร์มันสะใจครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกันด้วยนะฮะ ทั้ง สาม ลิงก์นะครับ โอเค เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นของเกมการแข่งขันคู่ระหว่าง Manchester United เราเนี่ยรับการมาเยือนคริสตัลพาเลซนะฮะ ซึ่งผลสกอร์เนี่ยออกมาก็ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ เป็นแมตช์ที่เหนื่อยมากๆนะฮะ ลุ้นกันแบบสุดๆจริงๆ ในช่วงท้ายเกมหรือว่าประมาณเหลือ ยี่สิบ นาทีสุดท้ายแล้วกันนะครับ มีประเด็นอย่างไรมาสรุปพูดคุยกัน แล้วก็เรื่องของการตัดเกรดกันด้วย เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะครับ เรื่องของเกี่ยวกับสิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนนะครับสำหรับเกมนัดนี้ครับ ทางแมนยูเนี่ยมีการจัดสิบเอ็ดตัวจริงโดยผู้รักษาประตูเนี่ยยังเป็นเดวิด เดคานะครับ แนวรับเนี่ยประกอบไปด้วยมาร์ติเนส ราฟาเอล วาราน กลับมายืนคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบ็กซ้ายเป็นลุคชอนะครับ แล้วก็แบ็กขวาเป็นวันวิซากา แล้วก็มีคาซิเมโร่เป็นมิดฟิลด์นะครับ ประกอบไปด้วยเฟสแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ ซึ่งเฟสเนี่ยก็แทนที่เอริกเซนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แนวรุกก็ประกอบไปด้วยอันโตนี่แรดฟอร์ด แล้วก็บอลเบคอร์นะครับ คอนเฟิร์มตามนี้ครับ เรื่องของ สิบเอ็ด ตัวจริง ส่วนตัวสำรองเนี่ยก็จะมีในรายของลินเดเลิฟ ซาบิเซอร์ แม็กไวร์ ทอมฮีตัน กานาโช คอบบี้ไมนูนะครับ ซานโช ดาโล แล้วก็ไทเลลมาเลเซียนะฮะ สำหรับประเด็นเรื่องแรกครับที่เอามาพูดถึงกันเนี่ยก็คือเรื่องของอองโตนี่มาร์เซียลนะครับ ก่อนเกมมีการยืนยันนะครับว่ามาร์เซียลได้รับบาดเจ็บอีกแล้วนะครับ เป็นปัญหาเดิมๆนะที่วนเวียนกันอยู่แบบนี้นะครับ คือเจ้าตัวเนี่ยพอได้รับโอกาสการลงสนามเล่นดียิงประตูได้ แต่ว่าลงได้เกมถึงสองเกม เกมที่สามก็จะเป็นแบบเนี้ย คือมีอาการบาดเจ็บ เจ็บได้สักไม่กี่วันก็จะกลับมา พอกลับมาลงได้แป๊บหนึ่งก็จะเจ็บแบบเนี้ย วนลูปกันเป็นประจำในแต่ละปีในแต่ละซีซั่นนะครับ นี่คือสิ่งที่มันมีปัญหาแบบเรื่องเดิมๆนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับสำหรับมาร์เซียล ทั้งๆที่เกมนัดก่อนก็ทำมาดีนะฮะ เกมวันนี้ก็คาดว่าดูแล้วเนี่ยยังไงก็ถ้าเกิดแบบมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็มีปัญหาอีกละนะฮะ แล้วก็เป็นบาเวคอร์ที่ได้รับโอกาสกันไปนะครับ นี่คือเรื่องที่เป็นปัญหากันนะครับ ในเกมการแข่งขันนัดนี้นะฮะที่เราไม่มีมาร์เซียลนะครับในพื้นที่ศูนย์หน้าตัวเป้านะครับ สองครับก็คือแมตช์นี้แมนยูได้ประตูขึ้นนำค่อนข้างเร็วนะครับ จากจังหวะเรียกจุดโทษนะครับ ก็บรูโน่เฟอร์นันเดสยิงกันเข้าไปนาทีที่เจ็ดนะฮะ เป็นจังหวะที่กรรมการเนี่ยเช็ค วี อาร์ นะครับ แล้วก็เป็นจังหวะแฮนด์บอลจริงๆนะครับ ก็คือผู้เล่นของพาเลซเนี่ย ชูมือขึ้นอย่างชัดเจนนะครับในกรอบเขตโทษนะฮะกรรมการก็ตัดสินว่าเป็นลูกจุดโทษแล้วก็แมนยูขึ้นนำเร็วนาทีที่เจ็ดเท่านั้นนะครับแล้วก็อีกประตูหนึ่งที่ถือว่ายอดเยี่ยมครับเป็นประเด็นที่สามก็คือประตูของทางมาคาแรดฟอร์ดนะครับซึ่งคนจบก็ต้องชื่นชมในรายของแรดฟอร์ดที่ยิงประตูได้แบบต่อเนื่องรวมไปถึงให้เครดิตเพื่อนร่วมทีมด้วยครับในการขึ้นเกมในการเข้าทำตกแต่งแล้วก็จังหวะก่อนที่จะเป็นประตูก็เป็นลุคชอเนี่ยที่ปาดเข้ามาเป็นคนแอสซิสต์ให้แรดฟอร์ดแปนิ่มๆกันเข้าไปนะครับก็เป็นประตูที่ทำให้แมนยูขึ้นนำ สองศูนย์ นะครับนาทีที่หกสิบสองนะครับช่วงครึ่งแรกก็พยายามบุกนะฮะบุกแบบต่อเนื่องแต่ว่ามันก็มีจังหวะแบบขาดๆเกินในพื้นที่สุดท้ายนะครับต้องชมพาเลทด้วยนะที่มีการบอกปัดได้ค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็พยายามฉกฉวยในจังหวะสวนกลับก็ทำให้แมนยูหวาดเสียวเหมือนกันในบางๆจังหวะนะฮะแต่ว่าภาพรวมเนี่ยแมนยูก็ดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ประเด็นต่อมาครับประเด็นที่สี่ครับก็คือจุดเปลี่ยนสำคัญครับในช่วงราวๆหรือประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีสุดท้ายครับคาเซเมโร่มาโดนใบแดงนะฮะจากจังหวะที่มีเหตุการณ์ปะทะกันข้างสนามนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผู้เล่นของแมนยูกับผู้เล่นของพาเลซเนี่ยก็โดนกันไปคนละใบเหลืองละก็คือชูรุปแล้วก็แอนโทนีที่เป็นต้นเรื่องนะครับแต่พอกรรมการเนี่ยมาเช็ค วี เอ อาร์ ย้อนหลังเนี่ยเป็นประเด็นของคาเซเมโร่ครับที่ไปบีบคอนะฮะในรายของวิลฮิวมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะซึ่งในจังหวะนั้นเนี่ยกรรมการก็มาเช็คย้อนหลังข้างสนามนะครับแล้วก็สรุปออกมาก็คือให้ใบแดงสำหรับคาเซเมโร่มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนทำให้แมนยูจากรูปเกมดีๆฮะจากแบบมีลุ้นประตูเม็ดที่สามแล้วก็คุมเกมได้หมดเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยก็โดนพาเลทโถมใส่อย่างหนักนะฮะจนพาเลทเนี่ยมาได้ประตูนาทีที่เจ็ดสิบหกนะครับเป็นจังหวะที่ชูรูปเนี่ยดีดขึ้นเข้าไปนะครับแล้วก็มีจังหวะลุ้นที่เกือบได้ประตูเหมือนกันนะครับวาเซียวกันไปวาเซียวกันมาในช่วง สิบถึงยี่สิบ นาทีสุดท้ายของเกมนะฮะอ่ะก็นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเหมือนกันนะครับที่พอไม่มีคาเซเมโร่โดนใบแดงไปผู้เล่นเหลือน้อยนะครับพาเลทก็เปลี่ยนตัวแนวรุกลงมากระหน่ำใส่แมนยูแบบต่อเนื่องแต่ก็ต้องให้เครดิตแนวรับของแมนยูด้วยนะครับแล้วก็ประเด็นที่ห้าครับก็คือเรื่องของซาบิเซอร์นะครับซาบิเซอร์ได้รับโอกาสลงเล่นในเกมวันนี้เป็นตัวสำรองนะครับลงมาในช่วงท้ายของเกมก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเกมเนี่ยมันมีปัญหาใหญ่แล้วก็คือผู้เล่นเหลือน้อยนะครับก็อาจจะแบบไม่ได้แบบโชว์ลวดลายเยอะแยะอะไรมากมายนะครับนะก็เป็นเกมที่ต้องแก้เกมกันก่อนนะครับก็ไว้ว่ากันในช่วงเกมนัดหน้านะที่ถ้าเกิดซาบิเซอร์ได้รับโอกาสแบบเต็มๆเนี่ยน่าจะได้เห็นอะไรที่เยอะแยะมากขึ้นกว่านี้สำหรับตัวของทางนักเตะนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการประเดิมที่ได้เห็นลูกขยันลูกไล่ หวดคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามเหมือนกัน วิธีการแย่งบอลอะไรต่างๆก็ดูที่จะมีทรงที่ดีเหมือนกันนะ แล้วก็ประเด็นต่อมาครับ ประเด็นที่หกครับ สิ่งที่จะต้องชมครับ ก็คือต้องชมเกมรับของแมนยูในเกมวันนี้ครับ อาจจะมีลูกหวาดเสียวไปหวาดเสียวมานะครับ แล้วก็เสียประตูก็จริง แต่ว่าโดยเฉพาะในช่วง สิบถึงยี่สิบ นาทีสุดท้ายที่แมนยูเหลือเล่นน้อยกว่าเนี่ย ต้องชมแนวรับของแมนยูโดยเฉพาะสี่แนวรับครับที่มีระเบียบวินัยนะครับ ไม่เสียสมาธิช่วยกันสกัดกั้นได้แบบเนียนเลยนะฮะ แล้วก็คนที่โดดเด่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาว่ากันมาตัดเกรดกันด้วยนะครับ ประเด็นที่เจ็ดครับ จะคล้ายๆกับประเด็นที่หกครับ ก็คือประเด็นที่เจ็ดเนี่ยจะเชื่อมโยงไปที่นักเตะทุกคนนะครับ ที่ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องที่น่าอึดอัดนะครับ ก็คือในช่วงแบบท้ายๆของครึ่งหลังเนี่ย หรือว่าใกล้ๆจบเกมเนี่ยนะฮะ นับตั้งแต่คาเซมิโร่โดนไล่ออกหรือว่าโดนใบแดงเนี่ย นักเตะแมนยูทุกคนเนี่ยก็ยังมีสมาธินะ ไม่ได้หลุดซะทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการเสียประตูแต่ว่าก็ช่วยกันวิ่งไล่นะครับ ตั้งแต่พื้นที่แดนกลาง แดนบนก็พยายามแบบว่าอย่างน้อยๆเนี่ยไม่ได้บอลก็วิ่งไล่ให้แบบผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเล่นยาก เสียบอลแล้วก็พยายามให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถบุกเข้ามาในพื้นที่สุดท้ายได้นะครับ ต้องชมทุกคนด้วย นอกจากแนวรับก็ต้องชมทุกคนจริงๆนะฮะที่มีคนน้อยกว่าก็วิ่งกันแบบเต็มที่จริงๆนะครับ สปิริตทีมอะไรต่างๆ ถือว่ายอดเยี่ยมมากในเกมวันนี้นะครับ แม้ว่าจะเป็นเกมที่เหนื่อยแต่ว่าต้องได้รับคำชมนะสำหรับนักเตะทุกคนนะครับ โอเค นี่คือประเด็นเจ็ดประเด็นหลังเกมที่เอามาฝากกัน ส่วนเรื่องของการตัดเกรดกันบ้างครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง นักเตะรายใดได้เยอะที่สุดเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนะครับ สำหรับนักเตะคนแรกครับ ก็ เอ็ม อี เอ็น เนี่ย แล้วก็อีกหลายสื่อนะครับในอังกฤษที่ผมไปตามดูเนี่ย ก็มีการให้เรตติ้งคล้ายๆกันครับ ก็คือเดเบกาเนี่ยได้ไปประมาณ เจ็ดถึงแปด นะครับ บางสื่อก็ประมาณ หก ถือว่าสอบผ่านแล้วกัน ให้คำนี้นะฮะ แล้วก็แนวรับ สี่ คนเนี่ยถือว่าสอบผ่านทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งวันบิซาก้า ทั้งวาราน ทั้งมาติเนส ทั้งลูกชอ ได้ไป เจ็ด ขึ้นไปครับ เจ็ด เต็ม เต็ม สิบ เนี่ยขึ้นไปเลยฮะ บางสื่อให้ไปแบบวารานได้ แปด นะครับ ลูกชอได้ เจ็ดจุดห้า วันบิซาก้าได้ เจ็ด มาติเนสเนี่ยบางสื่อให้ไปแบบ เก้า ได้เลยนะฮะ แปดถึงเก้า ได้เลย ถือว่าแนวรับนัดนี้ภาพรวมได้ดีมากๆ แต่ว่านั้นเนี่ยผมชอบแนวรับ ถ้าเกิดเลือกได้คนเดียวนะ ผมชอบมาติเนสนะครับที่เล่นได้ดีนะฮะ ก็ยังคงรักษามาตรฐานนะ เกี่ยวกับแนวรับของแมนยูเรานะครับ สี่ คนนะฮะ ที่เป็นตัวหลักตัวจริง แล้วก็แดนกลางครับ คาเซมิโร่ ถ้าเกิดจะตัดเนี่ยก็คือเรื่องของประเด็นที่ไปโดนใบแดงนั่นแหละ แต่ว่าภาพรวมก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญในช่วงเวลาที่ทางคาเซมิโร่ยังลงสนามอยู่นะครับ ยังอยู่ในสนามเนี่ยก็ได้ประมาณสัก หกถึงหกจุดห้า ถึง เจ็ด นะฮะ บางสื่อก็ให้ไป เจ็ด นะฮะ แต่ต้องตัดจริงๆครับ เพราะว่าไป ทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเล่นยากเลยนะฮะเพราะว่าเจ้าตัวไปโดนใบแดงนะครับถ้าเกิดไม่โดนเนี่ยก็อาจจะพุ่งไปประมาณ หกถึงเจ็ดจุดห้า ได้เลยนะครับแล้วก็เฟสนัดนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะในพื้นที่แดนกลางผมชอบมากๆครับในพื้นที่แดนกลางเนี่ยผมชอบเฟสเลยฮะนัดไหนเล่นดีก็ต้องชมครับนัดไหนเล่นไม่ดีก็ว่ากันตามนั้นนะฮะวิจารณ์ตามความเป็นจริงตัดเกรดตามความเป็นจริงนะครับนัดนี้เฟสเนี่ยบางสื่อให้ไปแบบ เจ็ดจุดห้าถึงแปด เลยเลยนะฮะบางสื่อก็ให้แบบประมาณ หกจุดห้า นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมให้ไปแปดเลยแล้วกันผมชอบมากครับนัดนี้ก็มีการแบบว่าไล่สกัดไล่แซะไล่แย่งบอลดีๆได้หลายๆจังหวะนะครับถึงแม้ว่าบางจังหวะอาจจะไม่เนียบเรื่องของการออกบอลก็ตามนะฮะแต่ว่าเรื่องของการไล่สกัดเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะฮะแล้วก็แนวรุกกันบ้างนะครับก็มีแนวรุกอย่างแอนโทนีบรูโน่เอ่อแรดฟอร์ดนะครับบอบบี้คอร์ดนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็ถือว่าสอบผ่านกันหมดนั่นแหละนะครับในเกมนัดนี้นะฮะแอนโทนี่ผมว่ายังดีไม่สุดคือแบบมันมีจังหวะที่พาบอลขึ้นมาข้างหน้านะแต่ว่าสุดท้ายก็ไปค้างกันอยู่ริมเส้นนะครับหรือว่ายังแบบไม่สามารถทำอะไรที่แบบหวือหวาให้กับทีมได้นะครับคือแบบพาบอลขึ้นไปแล้วผมก็พยายามลุ้นว่าเฮ้ยมันจะเลี้ยงผ่านหรือเปล่าสุดท้ายก็ไม่สามารถเลี้ยงผ่านได้ในหลายๆจังหวะแล้วก็ส่งบอลคืนหลังนะครับก็ต้องมีความหลากหลายมากขึ้นกว่านี้นะสำหรับแอนโทนีสำหรับผมนะก็ได้ไปประมาณสัก หกถึงเจ็ด นะฮะสำหรับแอนโทนีส่วนบรูโน่นะครับก็ยังเป็นส่วนสำคัญก็ยังคงรักษามาตรฐานไปนะครับประมาณ เจ็ดถึงแปด นะครับบางสื่อก็ หกจุดห้า แรดฟอร์ดก็ประมาณ หกจุดห้า จนถึง แปด นะครับบางสื่อก็ให้ เจ็ด นะฮะประมาณนั้นก็ถือว่าผ่านเหมือนกันวอลเบคฮอสเนี่ยก็ประมาณ ห้าจุดห้า จนถึง หก นะฮะก็เต็มที่แล้วสำหรับวอลเบคฮอสนะครับในแต่ละเกมเนาะเพราะว่าเอ่อเรื่องของรูปแบบการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเป็นศูนย์หน้าขัดตาทัพไปก่อนนะครับในช่วงที่เราไม่มีตัวเลือกมากพอนะครับส่วนพวกตัวสำรองเนี่ยก็ตัดเกรดอะไรมากไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการลงมาแก้เกมแล้วนะฮะส่วนใหญ่แมนยูก็พยายามที่จะรับนะฮะคุมโซนไม่ให้เสียประตูตีเสมอกันไปนะครับพวกกานาโชลงมานะฮะกานาโชเนี่ยลงมาก่อนที่จะมีโดนใบแดงแต่ว่าเวลามันก็ยังน้อยเกินไปนะครับมันอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวที่จะต้องมีการแก้เกมนะครับพวกซาบิเซอร์พวกแม็กวายอย่างเงี้ยนะฮะเนียเลิฟนะครับแต่ถ้าถามใจผมเนี่ยผมก็ให้เครดิตกับนักเตะทุกคนนะที่แบบเล่นได้แบบเต็มที่จริงๆนะครับในเกมนัดนี้นะฮะก็เสียวๆหน่อยแต่ว่าก็ต้องแบบให้เครดิตจริงๆแหละนะครับทุกคนแบบวิ่งแบบสู้ฟัดจริงๆนะฮะแล้วก็เรามาแถมกันสักเล็กน้อยนะครับก่อนจบคลิปครับก็เรามาสรุปเกี่ยวกับผลการแข่งขันกันหน่อยนะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาฮะก็จะมีคู่ระหว่าง chelsea พบกับฟูแล่มนะครับเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะฮะแล้วก็ทางอาร์เซนอลเจอบอลเปลี่ยนโค้ชครับแพ้กันไป หนึ่งศูนย์ นะครับแพ้เอเวอร์ตัน หนึ่งศูนย์ นะฮะแล้วก็คู่นี้ผมก็ดูไฮไลท์ด้วยนะฮะมันมากๆครับวิลล่าพบกับเลสเตอร์ครับวิลล่าแพ้คาทินไป สองสี่ นะครับ แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดพบกับเซาท์แฮมป์ตัน เบรนท์ฟอร์ดชนะ สามศูนย์ นะฮะ ไบรตันชนะบอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ นะครับ แมนยูชนะพาเลซ สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็วูฟแฮมป์ตันชนะ Liverpool สามศูนย์ ด้วยกันนะครับ ก็ Liverpool เนี่ยหลังๆก็ผลงานไม่สม่ำเสมอนะครับนะก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะเหมือนกันนะฮะ เรื่องของการนำทีมอะไรต่างๆนะครับ ผลงานภาพรวมด้วย โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ